สวัสดีจ้า ฉันคือพี่เลี้ยงคนใหม่ของพวกเธอทั้ง3คนนะ แต่ว่าก็จะมีเด็กๆหลายคนอยู่แหละที่จะมาอยู่บ้านด้วยกันกับฉันน่ะ เดี๋ยวฉันจะดูแลพวกเธอเป็นอย่างดีเลยนะ แต่ระหว่างที่ฉันนอนหลับเนี่ย พวกเธอห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดีล่ะ ตอนที่เธอนอนหลับนี่แหละฉันจะแอบหนีออกไปจากที่นี่นะ
ถามจริงพี่แอนคุณป้าที่เขาไม่เคยศัลยกรรมตั้งแต่ตอนแก่ตอนเด็กป้าเขาเหี่ยวมากเลยอะ
คนใจร้ายอารมณ์ร้ายแบบเนี้ย หน้าตาก็จะแก่ๆแบบนี้แหละจ้า
แถมมีสิวตรงจมูก
เอ๊ะไหนเรามาลองดูดิว่าในห้องเนี้ยมีกุญแจที่ เปิดประตูนี้หรือเปล่า เห็นจำได้ว่าพี่เลี้ยงก็ซ่อนไว้ที่นี่แหละอุ้มี่
เฮ้ยใต้เตียง
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยอยู่ใต้เตียงจริงด้วย
คลิกที่ใต้เตียงคลิกกุญแจ
นี่ตอนนี้ฉันได้กุญแจมาแล้วบานาน่าไปเอากุญแจแล้ว
คลิกคลิก คลิกที่
ดีละตอนที่เธอนอนหลับนี่แหละฉันจะออกไปฮึบ มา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 พวกเราพวกเรา
โง่มากเลยอ่ะ นี่อ้วนมากอ่ะอ้วนกับพ่ออีกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เงียบเงียบนะเงียบเงียบนะ
ตาดิ
พี่เลี้ยงแกนอนหลับอยู่อะ
พ่อพูดหน่อยพูดหน่อย
พูดหน่อยพูดหน่อย
เอ้ยใช่พูดอะไรก็ได้
อุ้ยบานาน่าพี่เลี้ยงกำลังนอนหลับอยู่ค่อยๆย่องไปทางประตูข้างๆนี่นะจุ๊บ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 
นี่เหรอ
เก็บบ้านน้ำลายพูดจาอะไร
ตามฉันมาเร็วตามฉันมาเร็ว
ไปแล้วกูวิ่งก่อนแล้วกูอะ
อุ้ยดูสิเสียงน่ากลัวมากเลยอะเว้ย สองคนเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มีหลุมด้วยอ่ะ
โอ้ว่า
อุ้ยทำไมใจร้ายกันแบบนี้อ่ะ
สงสัย เจ๊แกกลัวเราพวกเราหนีแน่เลยอ้า
เอียเออ
ดีนะแ
เจมันโหดมากเลยนะ
ค่กับดักหลอกเด็กอะเราไม่เจ็บมากใช่ไหมอะ
เจ็บไม่เจ็บหาเลย
เจ็บดิ
หลามคมขนาดเนี้ย
คมแทงถึงหัวใจเลย กูก็
อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยว
กูไม่เก่งมากนะ
อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เมียมึงเอ้ย ทุกคนทุกคน
เราตื่นนะ
โอ้ทำไมแค่
เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวจะบอกแม่เลยว่าพี่เลี้ยงคนนี้ใจร้ายไม่ต้อง เอาพวกเรามาแล้วนะ
มันคือท่าทางอะ
ปกติพวกเราต้องกินนมก่อนนอนแต่ว่าพี่เลี้ยงอ่ะไม่ให้เรากินนมด้วยอ่ะ
พี่แอนหนูว่าพี่เนี่ยคนนี้เมาแน่ๆเลยดูเห็นขวดเบียร์ด้วยนะ
เหรอ
จริงเขาจะไม่กินเขาเหรอ
แย่มากเลยอ่ะ
เมาก็เมา
เฮ้ย
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวเขาได้อะไรอยู่นี่เลย
จุ๊บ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  มาไหมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอ้าไม่ให้ใช้ไม่ทำท่าด้วยใจร้ายจัง
เฮ้ยมาถึงประตูอีกประตูนึงแล้วอะ
โอ้ โหพี่แอนพี่แอนเปิดเข้าไปก่อนเลย
มาเดี๋ยวพี่เปิดเข้าไปก่อนนะ1 2 3ปึ๊บโอ้ บันไดว่ะ
ทางเดิมเลย
เหมือนจะขึ้นไปข้างบนอีกเลยอะ ลงมาข้างล่างแล้วยังจะขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ อุ้ยเราออกมานอกบ้านแล้วออกมานอกบ้านแล้ว
หนูกลัวว่าเขาจะจับได้แล้วจังว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ
เขาวงกตปะเนี่ย
โอ้โกรธเหรอหรืออะไร
ไปทางไหนอะ
อะไรมืดเลย
เขาโกรธ
มืดมืด
มันมืดอ่ะ
เข้ามาหากุญแจ
นะ
หากุญแจก่อน
แล้วเกิดเราเจอบ้านอย่างนี้ล่ะ
พี่ว่าน่าจะอยู่ทางนี้นะ ไอ้นี่ไง ตามมาติดๆนะอย่าแยกจากกันนะ
มืดมากเลยว่ะ
หรือนั่นไงกุญแจ
เดี๋ยวดิ
นี่บานาน่ากุญแจ
นะ
บานาน่าฝั่งนี้
นะ
เอากุญแจก่อน
เอาเร็วเลย
นี่ไงนี่ไง พี่เลี้ยงชอบมาเดินเล่นอยู่ในสวน แล้วก็ทิ้งกุญแจไว้นี่แน่เลยอะ
ฉันว่าเราไปกันก่อนเธอก่อนที่พี่เลี้ยงมันจะรู้ออกมา
นี่ฉันได้มาแล้ว พวกนายได้ไหมยัง
ทุกคนไปกัน
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไป
ไป
เรียกไปก่อนเลยอุ้มกลัว
ชึบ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 
อุ้ย
ประตูเจอประตูแล้ว นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีทุกท่านฉันก็ติดอยู่ในนี้
เฮ้ย นี่ ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่อ่ะ มาเร็วไปดิ
ฉันติดอยู่ในนี้มาตั้งนานแล้วฉันไปไหนไม่ได้
นะ
โอ้เขากลัวลาวาแน่เลยอะ
เลย กลัวทำไมกลัวเรา
แต่ว่าถ้าเราไม่ผ่านไป
เดี๋ยวพ่อจีบสาวแป๊บนึง
ป้าแกก็จะมาจับเรานะ
หัวโล้นนะพ่อ
นะรู้เหรอ
หัวโล้น
รู้เป๊กเลยเนี่ย
โอ้กูหัวโล้นพ่อ ไม่มีหัว
ป้าทำอะไรจ๊ะ
ไม่ต้องเสือกค่ะ
ไม่ไปเลยทุกที
ไม่ไป
มาดูพี่จะโชว์ให้ดูนะ
พ่อ
มา
กูจะฟ้องแม่
อ้าว
มันซ่าจริงๆ
พี่ มีผมอยู่คนเดียวเพราะพี่ไม่ได้ใส่สร้อยแน่เลย
เดี๋ยว
ไปลงท่อฟึบอุ้ย
ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่ซองกันนะ
ลงท่อมาแล้ว
ว้าวไปไหนกันหมดอ่ะ
พ่อ
ลงท่อ
หลวงพ่อพ่ออย่าไปเหยียบน้ำสีขาวนะ
ฮะ
น้ำพิษน้ำพิษ
มัน กินไปเท่านั้นแหละตายเลย
เรียบร้อย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
เอ้า
อ้าว
ทำไมตายอ่ะ
ก็พ่อโยนมันน่ะมันห้ามโดนต้องกระโดด
ฮะ
มันเป็นน้ำสารพิษ
เหรอ
ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะเอ้ยเก่งเก่ง
โอ้พ่อเข้าเจ๋งเลย
ไปเปิดประตู อุ้มเปิดแล้วเหรอ
หนูว่าพี่เลี้ยงมันน่าจะอยู่ในประตูข้างหน้าแน่
เอ้าทำไมเรากลับมาบ้านอีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอีนี่แหละเจอบ่อยรำคาญ
เดินไปเดินมาก็หลง อุ้ย อันนี้เขาตามพวกเรามาเนี่ย
เอาด้วย
ว้า อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
ใช่ top speed ทำไมทำไม่ได้อ่ะ อุ้ยเชี่ยยากอ่ะ
อุ้ยเร็วมาก
เงี้ยวเกินจนทำไม่ได้อ่ะ ที่บ้านทุกคน
อ้าย อีเหี้ย
เฮ้ย
ถ้าเรากะจังหวะได้แล้วมันจะโอเคนะ
โอ้ยเฮีย ไม่ฟัง
เอ้ย ออกข้างๆ ใหม่หมดเลย
อืม
ต้องผ่าน stage นี้ไปอ่ะ
ว้าไอ้เหี้ย
ใจเย็น ห้ามพูดคำหยาบ
โหพี่แอนแล้วพี่แอนจะพูดไหมล่ะถ้าเกิดมันเกือบเหมือนเกือบถึงชัยชนะแล้วอ่ะแต่ก็ตายอ่ะพี่แอนจะพูดไหม อุ้มเกือบแล้วอะที่ยากอุ้มก็ผ่านจะได้แล้ว
พี่ก็เกือบแล้ว
แต่มาผ่านด่านแล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่ผ่าน
มันไม่เห็นพ่อเลยกับพี่แอนสองคนพี่แอนเราไปอยู่ไหนอะ
พี่ผ่านแล้ว
แต่เราอยู่45อยู่เดี๋ยวใคร
ตอนนี้บานาน่าก็มาหาเราแล้ว
นี่เหรอ
รอน้องอุ้มมี่ก่อน ผ่านแล้วผ่านแล้วไปอุ้มมี่มาแล้ว
ไม่ต้องไปพร้อมกัน
โอ้ย ตอนนี้น้องอุ้มมี่ก็ผ่านมาแล้วนะคะทุกคน
พี่แอนตัดตอนที่แอนไม่ผ่าน
เปิดประตูเข้ามา เปิดมาอย่างกับพระเอก
เชี่ย
อยู่ว่า
ไปเลย
ฮัลโหลเป็นยังไงล่ะฉัน
วิ
ว่าจะ
สะพาน
ทำไมไม่บอกกูว่ามีจะ
<laughs>
นะไอ้ลูกเรียนทั้งสอง
สะพานไม้
โอ้อุ้มก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยขีดอันตราย
เอ้า พี่ตกสองรอบแล้วอะ
ได้แล้ว อุ้มเป็นคนที่เชี่ยวชาญการกระโดดมากเลยนะพ่อมาแล้ว เสียงเป็นไรไม่หาเดี๋ยวพาไปหาหมอนะ
รอเธออยู่นะจ๊ะอุ้ยมาน่าเก่งจังเลยอ่ะกระโดดทีเดียวผ่านเลย
พ่อกินตั้งแต่เกิดมาเลย
โอ้ย
โอ้เกิดมาเนี่ยนะ
แน่ตายแน่แน่
เกิดมาพ่อก็เล่นเกมไปแล้ว
ตายแน่แน่
ไอ้สัตว์
บันไดอะไรก็ไม่รู้ ตายแทบไปที่นี่กู
เป็นใบเหี้ยอะไรอ่ะ หนูว่าต้องมีร้องไห้ เราต้องปีนไปตรงนี้แล้วก็ปีนไปตรงนี้ แล้วเราก็ปีนไปตรงนี้แล้วเราก็ปีนไปตรงนี้
โอ้ มันกระโดดกลับมาที่เดิม
นี่ ก็ตรงนี้
ตกไปยังที่
คนสูงแล้วเหรอ
เนี่ยอุ้มอยู่ตรงเนี้ยพี่อยากเห็นอุ้มหัวอุ้มไหม
เออ
พ่อตาย
อุ้ยมันไม่ได้ตรงนี้ว่าอุ้มไม่อยาก
ไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ติดหัวข้างบนเนี่ย
นี่มันต้องกดดีรอบเลย
บอกนะป้าต้องหัว
อุ้มผ่านแล้วเหรอ
ยังไม่ผ่านค่ะแต่เกือบได้ครับ ขั้นที่สี่ขั้นที่ห้านี่แหละอุ้มทำไม่ได้เท่าไหร่นั่นแหละเขาเรียกว่าชัยชนะ ความพยายาม
ชัยชนะเอียงเดี๋ยวนี้
พ่อข้างพ่อข้างพ่อข้างช่วยกูเนี่ย
เดี๋ยวตายรอบนี้มันก็หายเอง
เออแล้ว เอากูยังข้างที่เราอยู่
reset ให้พ่อดู reset ให้
ไปอาย
โอ้ยมันจะกระโดดลงมาทำไม
สมงา สนุกไหม
ไปก่อนเถอะอย่าเพิ่งมาพูดว่าตัวเองจะชนะ ให้มันชนะไปเลย ตาย ความหวังของหมู่บ้าน
ตายแล้วมั้ง
ตายแขนหลุด
ความหวังของหมู่บ้านตายแล้ว
เฮ้ยหนูยังทำได้อยู่นะ
โอ้ย
แต่เป็นว่าเนาะ
มันไม่ผ่านหรอกแบบเนี้ย
ว้า
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังของหมู่บ้านฉันจะไปเองว้า มันว้า ความไว้
โอ้กูบ่ได้ดอกชาตินี่กูบ่
ว่า มีประพานดอกกู
พี่เจ็บ เพราะว่าปิดเกมเดี๋ยวเราไปไม่รอดหรอก
จะไปแล้วจะหนีแล้วจะออกจากเกมนี้แล้วไง
เวลาตัวเองไม่ผ่านก็ไปยี่แหละ เวลาตัวเองผ่านแล้วนะไปรอเพื่อนรอเพื่อน อีกคนละรอบอีกคนละรอบ
มันไม่ได้ มันเหนื่อย
โอเค อุ้มขอฟัง
มันเหนื่อย มันท้อ
พี่แอนสู้ๆพยายามหน่อยได้ไหมถ้าเกิดเราไม่พยายามสักที
โอ้ ถ้าน้องๆกดไลค์คลิปนี้อ่ะมันถึงจะผ่านอะ
เขาไม่กดกันแล้วกัน
ขอไลค์ขอแชร์เกม จะผ่านไหม
ขอกด
ถ้าน้องๆกดไลค์อ่ะมันถึงจะผ่านอ่ะ
ถ้าไม่กดแล้วจะไปซัดหน้าถึงบ้านเลยบอกให้
เออ
เอาปืนไปคูด้วย ใช่อีสัตว์
ทนพี่ไม่ไหว พี่ไม่โอพี่ไม่เค
ใครไม่กดไลค์บอกชื่อบ้านทุกคน
เออ ถ้าน้องๆไม่กดไลค์คลิปนี้มันไม่ผ่านนะมันต้องมีคนมากดไลค์อ่ะมันถึงจะผ่านนะ
แล้วทุกคน แล้วถ้าเกิดไม่กดไลค์พิมพ์แบบ
อย่าเพิ่ง
ทำไม
พ่อกำลังจะผ่าน
อ๋อทุกคนไปพี่ทุกคนไปพี่ก็ไม่เห็นเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนกัน เพี้ยนออกไปแล้ว